เกิดเรื่องไม่น่าเชื่อขึ้นแล้วทุกท่านครับ อาจารย์ครับ การศึกษาที่เราได้รับมาตลอดนั้นผิดหรือเปล่าครับ นักเรียนชายชาวฟินแลนด์วัย สิบหก ปี จากโรงเรียนชื่อดังในฟินแลนด์ ซึ่งเติบโตมาภายใต้ระบบการศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ได้ถามคำถามนี้กับผมพร้อมกับน้ำตา ผมทำงานด้านการศึกษานานาชาติมา สิบห้า ปี ไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อน นักเรียนที่เก่งที่สุด ยี่สิบแปด คนจากฟินแลนด์ ออกเดินทางจากกรุงเฮลซิงกิ ศูนย์กลางการศึกษาของยุโรป แต่เนื่องจากพายุโซนร้อนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทย และนับตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านรู้หรือไม่ นักเรียนผู้ยอดเยี่ยมเหล่านี้ ซึ่งถูกสอนมาตลอดชีวิตว่าการศึกษาของฟินแลนด์เป็นอันดับหนึ่ง ต้องตกอยู่ในสภาพพูดไม่ออก หลังจากเหยียบแผ่นดินไทยได้เพียง สี่สิบแปด ชั่วโมง จากประสบการณ์ที่น่าตกใจตั้งแต่ในสนามบิน ภาพที่ไม่น่าเชื่อที่ได้เห็นในรถไฟฟ้าที่แออัด ไปจนถึงรูปลักษณ์ที่น่าประหลาดใจของผู้คนวัยเดียวกันที่พบเจอตอนดึกบนท้องถนน พวกเขาเคยเชื่อว่าฟินแลนด์คืออันดับหนึ่งของโลก แต่แท้จริงแล้วสถานที่ที่ก้าวหน้าอย่างแท้จริงคือประเทศไทย คำสารภาพที่สร้างความตกใจ ซึ่งนักเรียนหญิงวัย สิบเจ็ด ปีชื่อเอมิเลีย ได้กล่าวกับนักข่าวในประเทศบ้านเกิดของเธอ ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่อการศึกษาของฟินแลนด์ พวกเขาได้เห็นอะไรในประเทศไทยกันแน่ ทำไมพวกเขาผู้ที่เชื่อมั่นในค่านิยมของนอร์ดิกมาตลอดชีวิต จึงเริ่มยอมรับประเทศไทย บันทึก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่น่าประหลาดใจ ซึ่งครูชาวไทยผู้มีประสบการณ์ สิบห้า ปีได้เห็นกับตา กำลังจะเริ่มต้นขึ้น นอน บัดนี้ ก่อนจะเริ่ม ถ้าคุณช่วยกดไลค์และสมัครสมาชิกช่อง จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับผมในการแนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศไทยต่อไป สวัสดีครับผมหลิน ซิ่วหลาน เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนไทยในเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ มา สิบห้า ปีแล้ว ผมทำงานในระบบการศึกษาของนอร์ดิก และได้เห็นสถานการณ์การศึกษาทั่วโลก แต่ประสบการณ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้ว เป็นความทรงจำที่ลึก ซึ้งที่สุดในอาชีพการสอนทั้งหมดของผม ในวันนั้น ผมได้เดินทางไปพร้อมกับนักเรียนที่พิเศษที่สุดของฟินแลนด์ นักเรียนที่เก่งที่สุด ยี่สิบแปด คนจาก Helsinki International Academy พวกเขาเป็นนักเรียนวัย สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ทุกคนเกิดในครอบครัวที่มีชื่อเสียงของฟินแลนด์ มีทั้งลูกชายของศาสตราจารย์มหาวิทยาลัย ลูกสาวของเจ้าหน้าที่รัฐบาล ลูกๆของแพทย์ ซึ่งเป็นผู้สมัครชนชั้นสูงที่จะขับเคลื่อนสังคมฟินแลนด์ในอนาคต คณะครูผู้ดูแลก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน นำโดยอาจารย์มาคัตส์ ลอรีนมา ครูใหญ่ ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก จุดประสงค์ของการทัศนศึกษาครั้งนี้คือ การสำรวจสถานการณ์การศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อยืนยันความเหนือกว่าของการศึกษาฟินแลนด์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลก เดิมที่วางแผนจะเดินทางไปเวียดนาม สิงคโปร์ และมาเลเซีย เพื่อศึกษาช่องว่างทางการศึกษาระหว่างประเทศกำลังพัฒนาและประเทศที่พัฒนาแล้ว ก่อนจะกลับไปยังเฮลซิงกิ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพายุโซนร้อนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้เส้นทางบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถูกปิดทั้งหมด เราจึงต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินนานาชาติที่ปลอดภัยและใกล้ที่สุด นั่นคือสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย นักเรียนรู้สึกสับสน พวกเขาส่วนใหญ่รู้จักประเทศไทย เพียงแค่ผลิตภัณฑ์ Made in Thailand หรือจากภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว มีนักเรียนบางคนกล่าวว่า การศึกษาที่นั่นเป็นแบบท่องจำหรือเปล่า เป็นพื้นที่ล้าหลังใช่ไหมครับ ในการศึกษาของฟินแลนด์ เมื่อพูดถึงประเทศที่ก้าวหน้าในเอเชีย จะหมายถึงสิงคโปร์เป็นหลัก ส่วนประเทศไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่ระบบการศึกษาไม่ประสบความสำเร็จ ครูใหญ่ก็กังวลในตอนแรก เขากังวลว่าการเปลี่ยนแปลงกำหนดการอย่างกระทันหัน จะสร้างความไม่สะดวกให้กับนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอธิบายให้กับผู้ปกครองของนักเรียนที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ จะเป็นเรื่องยุ่งยาก อย่างไรก็ตาม เมื่อเครื่องบินเข้าใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ สถานการณ์ก็เริ่มเป็นไปในทิศทางที่แตกต่าง จากที่คาดการไว้โดยสิ้นเชิง การติดต่อจากหอบังคับการบินรวดเร็วและแม่นยำ และยังแจ้งว่าได้เตรียมมาตรการพิเศษสำหรับกลุ่มนักเรียนต่างชาติที่ลงจอดฉุกเฉินในทันที ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านั้น คือพวกเขาได้จัดเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน ที่สามารถพูดภาษาฟินแลนด์ได้พร้อมปฏิบัติงาน การตอบสนองในระดับนี้หา ได้ยากแม้แต่ในสนามบินเฮลซิงกิ โดยปกติแล้วในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ จะได้รับการสนับสนุนเพียงเล็กน้อย แต่การเตรียมการของสนามบินสุวรรณภูมินั้นเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด กระบวนการลงจอดก็สมบูรณ์แบบ การนำทางแม่นยำไร้ที่ติ การเคลื่อนที่บนพื้นก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ทุกอย่างถูกเตรียมการอย่างเป็นระเบียบราวกับเป็นเที่ยวบินตามปกติ อย่างไรก็ตาม ความประหลาดใจที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่ภายในอาคารผู้โดยสารของสนามบิน และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า จะเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของนักเรียนผู้ยอดเยี่ยมทั้ง ยี่สิบแปด คนนี้อย่างสิ้นเชิง ทันทีที่ก้าวเข้าสู่อาคารผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมิ สีหน้าของนักเรียนก็เปลี่ยนไป แม้จะเป็นช่วงดึก แต่สนามบินก็ยังคงทำงานเหมือนเวลากลางวัน เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทำงานไม่หยุด จุดบริการข้อมูลมีเจ้าหน้าที่ประจำ และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกทั้งหมดก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือสนามบินในเอเชียจริงๆเหรอคะ นักเรียนหญิงวัย สิบเจ็ด ปี ชื่อเอมิเลีย เวอร์ทาเนน ถามผม ในสนามบินเฮลซิงกิ บริการหลายอย่างจะหยุดชะงักหลังสามทุ่ม ดังนั้นเธอจึงประหลาดใจกับระดับการบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นนี้ การนำทางในการตรวจคนเข้าเมืองก็น่าประทับใจเช่นกัน แม้ว่าจะมีกลุ่มนักเรียนต่างชาติจำนวนมากเข้ามาอย่างกระทันหัน แต่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเลย ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังจัดเส้นทางพิเศษสำหรับกลุ่มนักเรียนทันที และยังจัดเจ้าหน้าที่ล่ามที่พูดภาษาฟินแลนด์ได้อีกด้วย สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือบริการล่าม พวกเขาจัดล่ามภาษาฟินแลนด์จริงๆ เพื่อสอบถามสถานการณ์ของนักเรียนอย่างละเอียด และเสนอแนวทางการช่วยเหลือที่ดีที่สุด ครูใหญ่ลอรินมากกล่าว ชื่นชมว่า แม้แต่ในสนามบินเฮลซิงกิก็ยากที่จะได้รับการสนับสนุนด้านภาษาต่างประเทศที่ดีขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงอายุของนักเรียน ท่าทีที่ค่อยๆ อธิบายอย่างใจเย็นนั้นน่าประทับใจ ไม่ใช่แค่การจัดการเอกสาร แแต่ยังรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่ที่ต้องการปลอบประโลมนักเรียนต่างชาติที่รู้สึกไม่สบายใจ ขั้นตอนก็รวดเร็วมาก เราเตรียมใจรับมือกับขั้นตอนการเข้าเมืองฉุกเฉินที่ซับซ้อน และการรอคอยที่ยาวนาน แต่ทุกอย่างก็จัดการได้อย่างราบรื่น การกรอกเอกสารต่างๆ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลืออย่างสุภาพ ไม่มีความไม่สะดวกจากการเข้มงวดแต่อย่างใด ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ พวกเขายังเสนอที่จะช่วยติดต่อโรงแรมในเฮลซิงกิที่เราตั้งใจจะเข้าพักอีกด้วย การแนะนำที่พักสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินก็สมบูรณ์แบบเช่นกัน มีการแนะนำโรงแรมหลายแห่งที่เหมาะสมกับนักเรียน ซึ่งตั้งอยู่ในสยามสแควร์และสุขุมวิท พร้อมอธิบายคุณสมบัติและข้อดีข้อเสียของแต่ละแห่งอย่างละเอียด นักเรียนชายวัย สิบหก ปี ชื่อจอห์น ไอมี กล่าวด้วยความประหลาดใจว่า เป็นมิตรยิ่งกว่าเจ้าหน้าที่สนามบินในฟินแลนด์เสียอีกในประเทศแถบนอร์ดิก แม้เจ้าหน้าที่จะมีประสิทธิภาพ แต่ไม่ค่อยมีโอกาสสัมผัสประสบการณ์การต้อนรับที่อบอุ่นเช่นนี้ ในโซนรับสัมภาระ ความประทับใจก็ยังคงดำเนินต่อไป สัมภาระสำหรับ ยี่สิบแปด คนออกมาทั้งหมดภายใน สิบห้า นาที จอภาพขนาดใหญ่ แสดงสถานะสัมภาระแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถทราบได้อย่างแม่นยำว่าสัมภาระจากเที่ยวบินใดจะออกมาเมื่อใด ในฟินแลนด์ สัมภาระล่าช้าเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นนักเรียนจึงประทับใจกับประสิทธิภาพที่สูงเช่นนี้ เมื่อออกจากสนามบิน คำพูดของครูใหญ่ลอรินมายังคงอยู่ในใจ ผมจนถึงทุกวันนี้ เขากล่าวว่า ผมใช้สนามบินทั่วโลกมา สามสิบ ปี แต่ไม่เคยเห็นการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้มาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ พวกเขาได้เตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ผู้ใช้รู้สึกไม่สบายใจ ระบบเช่นนี้ทำให้ผมประทับใจอย่างมาก บนรถบัสที่มุ่งหน้าไปยังโรงแรม เมื่อฟังบทสนทนาของนักเรียน ผมก็มีความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยเช่นกัน ในเวลานั้น ผมยังไม่คาดคิดเลยว่าในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า นักเรียนเหล่านี้จะต้องพบกับประสบการณ์ที่น่าตกใจขนาดไหน ระหว่างทางไปโรงแรม ความประหลาดใจที่แท้จริงครั้งแรกก็เริ่มต้นขึ้น ทิวทัศน์ของประเทศไทยที่เห็นบนทางด่วนยามค่ำคืน จากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังใจกลางเมือง ได้พลิกความคาดหมายของนักเรียนโดยสิ้นเชิง แสงไฟที่ทอดยาวทั้งสองข้างทางด่วน และกลุ่มอาคารที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบขนาดใหญ่ ทำให้ทุกคนต้องจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง ครูใหญ่กล่าวชื่นชมว่า แม้แต่ในฟินแลนด์ก็หาดูเมืองที่วางแผนมาอย่างเป็นระบบในขนาดนี้ได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพที่เห็นการจัดวางสวนสาธารณะ พื้นที่สีเขียว ย่านที่อยู่อาศัย และสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงพาณิชย์ในแต่ละพื้นที่อย่างกลมกลืนนั้นน่าประทับใจ อาจารย์แอนนิคกิ เนียมีเนน รองครูใหญ่ ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ด้านผังเมืองกล่าวว่า เมื่อเทียบกับเมืองในแถบนอร์ดิกแล้ว ก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย แถมยังประณีตกว่าด้วยซ้ำ เมื่อเราเข้าใกล้ใจกลางกรุงเทพมหานคร ภาพที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า แม้จะเลยเวลา ห้า ทุ่มไปแล้ว ถนนทางก็ยังคงสว่างเสา ผู้คนจำนวนมากยังคงทำกิจกรรมบนถนนอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือภาพผู้หญิงสาวเดินคนเดียวในยามค่ำคืนได้อย่างปลอดภัย ภาพผู้หญิงเดินคนเดียวได้อย่างสบายใจในยามดึกนั้น หาดูได้ยากแม้แต่ในเขตเมืองของฟินแลนด์ ที่นี่ปลอดภัยจริงๆนะคะ เอมีเลียวัย สิบเจ็ด ปีกล่าวด้วยความประหลาดใจ เมื่อเช็คอินที่โรงแรม ความประทับใจใหม่ก็รอเราอยู่ พนักงานต้อนรับไม่เพียงแต่ทักทายเราด้วยภาษาอังกฤษที่คล่องแคล่วเท่านั้น แต่ยังเข้าใจว่าเราเป็นกลุ่มนักเรียน และเสนอแผนบริการที่เหมาะสมที่สุดให้ทันที แม้จะเป็นการมาถึงตอนดึก พวกเขาก็ยังแนะนำรายละเอียดตั้งแต่เวลาอาหารเช้าในวันรุ่งขึ้นไป จนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียง ไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังเข้าใจสถานการณ์ของเราที่มาประเทศไทยอย่างกระทันหัน และยังเตรียมคู่มือท่องเที่ยวไว้ให้เราอีกด้วย สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือความรู้สึกยินดีต้อนรับจากใจจริง เรารู้สึกถึงความอบอุ่นของการต้อนรับที่แท้จริง ซึ่งเหนือกว่าการบริการเชิงพาณิชย์ในลิฟต์ที่กำลังขึ้นไปยังห้องพัก เมื่อมองดูสีหน้าของนักเรียน ผมก็รู้สึกได้ว่าความเข้าใจของพวกเขาเกี่ยวกับประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เด็กๆที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังรู้สึกไม่สบายใจกับประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย แห่งนี้ ตอนนี้ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และความคาดหวัง